มาค่ะคุณผู้ชมได้เวลาเช็กดวง สิบสอง ราศีปี หกห้า กับหมอไก่ พ.พาทินีนะคะ รับรองว่าครบจุใจที่นี่ที่เดียวจัดไปเลยค่ะ
ราศีแรกเลยนะคะสำหรับราศีแรกเนี่ยก็คือชาวราศีเมษค่ะสำหรับชาวราศีเมษเนี่ยขอให้คุณเตรียมตัวเตรียมใจเตรียมพร้อมเอาไว้ให้ดีนะคะเพราะว่าดวงชะตาของคุณเนี่ยจะมีทั้งราหูแล้วก็มฤตยูเนี่ยเข้ามาทับก็จะส่งผลเกี่ยวกับเรื่องของการเปลี่ยนแปลงโดยตรงเลยนะคะโดยเฉพาะการเปลี่ยนแปลงเกี่ยวกับเรื่องของวิถีชีวิตการเปลี่ยนงานย้ายงานมีโอกาสที่จะขยับฐานะจากคนธรรมดาเนี่ยกลายเป็นคนที่มีฐานะที่มั่นคงสำหรับชาวราศีพฤษภนะคะเรียกได้ว่าเป็นราศีที่มีเกณฑ์เหมือนกับแบบยกภูเขาออกจากอกดวงชะตาโดยรวมของชาวราศีพฤษภเนี่ยก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีต่อมานะคะก็คือชาวราศีเมถุนค่ะสำหรับชาวราศีเมถุนนะคะก็เรียกได้ว่าเป็นราศีที่ดวงดีแบบเสมอต้นเสมอปลายไปแบบนิ่งๆเนิบๆประสบความสำเร็จทีละเรื่องต่อมาราศีกรกฎนะคะสำหรับชาวราศีกรกฎเนี่ยเรียกได้ว่าปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เนี่ยเหนื่อยยังไงปีหน้า สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เนี่ยก็เหนื่อยแบบนั้นแหละนั่นแหละค่ะแต่สิ่งที่จะเยอะตามไปด้วยนี่ก็คือในเรื่องของการเงินนะคะเงินเยอะเงินดีนะคะในเรื่องของการงานของชาวราศีกรกฎเนี่ยก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีมากๆเพราะว่าดวงชะตาเนี่ยจะมีผู้ใหญ่คอยอุปถัมภ์คอยช่วยเหลือค่ะสำหรับชาวราศีสิงห์เนี่ยก็เรียกได้ว่าเป็นราศีที่ดวงชะตาดีโดยเฉพาะในช่วงไตรมาสแรกของปีนะคะช่วงหลังจากสามเดือนแรกของปีเนี่ยก็เรียกได้ว่าดวงชะตาเนี่ยก็ดีเหมือนกันนะคะแต่ว่าเวลาที่จะคิดจะทำอะไรเนี่ยอาจจะต้องเหนื่อยดวงชะตาของชาวราศีกันเนี่ยเรียกได้ว่าดวงดีแบบค่อยเป็นค่อยไปก้าวหน้าไปทีละ step นะคะช้าๆแต่ได้พร้าหลายเล่มนั่นเองค่ะชาวราศีตุลนะคะสำหรับชาวราศีตุลเนี่ยก็เรียกได้ว่าเป็นราศีที่ดวงชะตามาแรงมากโดยเฉพาะในช่วงหลังจากเปิดปีใหม่นะคะรวมไปถึงในเรื่องของความรักนะคะสำหรับชาวราศีพิจิกเนี่ยเรียกได้ว่าเป็นราศีที่มีเกณฑ์หมดเคราะห์หมดโศกหมดโรคหมดภัยนะคะชีวิตของชาวราศีพิจิกเนี่ยก็จะก้าวหน้าได้อย่างมั่นคงต่อเนื่องไปได้เรื่อยๆนะคะในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สำหรับชาวราศีธนูเนี่ยเรื่องที่ดีที่สุดเรื่องที่ทำให้คุณยิ้มได้ยิ้มแบบเห็นเหงือกเลยเนี่ยก็คือเรื่องของการเงินค่ะแต่ว่าจะติดเงื่อนไขเกี่ยวกับเรื่องของเวลานิดนึงก็คืออาจจะได้เงินช้าหน่อยนั่นเองค่ะสำหรับชาวราศีมังกรเนี่ยโดยรวมดวงชะตาถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ค่อนข้างดีกว่าปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะดวงชะตาดีค่ะแต่ว่างานยังหนักอยู่นะคะยังมีความเครียดยังมีความกังวลอยู่แต่ว่าผลลัพธ์ของงานเนี่ยค่อนข้างที่จะดีมากถ้าเราจะถามว่าราศีไหนที่มีโอกาสที่จะพลิกสถานะจากคนธรรมดากลายเป็นเศรษฐีมากที่สุดเนี่ยก็ต้องขอยกให้ราศีนี้เลยค่ะก็คือชาวราศีกุมนะคะถือว่าเป็นราศีที่ดวงดีมากที่สุดในเรื่องของการเงินนะคะเป็นราศีเศรษฐีใหม่ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เลยก็ว่าได้ค่ะสำหรับชาวราศีมีนเนี่ยจากที่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เนี่ยถูกจัดอยู่ในอันดับที่ สิบสอง แต่พอเข้าสู่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เนี่ยกลับกลายเด้งมาอยู่ที่อันดับที่หนึ่งนะคะถือว่าดวงชะตาเนี่ยดีมากที่สุดนะคะใน สิบสอง รอบปีที่ผ่านมาค่ะ
สรุปเลยนะคะสามราศีที่ปัวปังมากค่ะอันดับหนึ่งราศีมีนอันดับสองกุมและอันดับสามราศีพฤษภนะคะแต่ว่าทุกราศีจะดีได้ด้วยตัวเราต้องทำงานค่ะ
ค่ะ ถูกต้องค่ะ ปังแน่นอนนะถ้าทำงานนะคะ
ใช
แต่ถ้าอยาก
่